เจอกิ๊บล็อกแบบนี้เรียกว่าโอ้โหช่างตายกันไปเลยครับ ชุดนี้ให้มา 4 ตัวของแบรนด์มัสเคิลคาวนะมีทั้งหุบมีทั้งถ่าง นี่หุบได้ ถ่างได้มีทั้งแบบตรงแล้วก็แบบงอ ไปดูกันว่าหุบกับถ่างมันต่างกันยังไง แล้วมันใช้แทนกันไม่ได้เพราะอะไรคีมถ่างมันก็คือคีมถ่างคีมหุบมันก็คือคีมหุบเห็นไหมคีมถ่างแบบนี้จะไปใช้กับกิ๊บพวกนี้ไม่ได้นะกิ๊บพวกนี้เป็นกิ๊บแบบคีมหุบเห็นไหม มันต้องบีบเข้าไปแบบนี้ ปั๊บบีบคีมถ่างใช้งานไม่ได้ครับแต่ชุด4ตัวนี้ใช้งานได้นะนี่แบบถ่างออกแบบหุบเข้าเดี๋ยวเรามาดูแบบหุบเข้ากันก่อนปั๊บ แบบหุบเข้าปั๊บ นี่เห็นไหมคีมตัวนี้เป็นคีมประเภทแบบหุบเข้า เห็นไหมแบบนี้ นี่ มันถึงจะใช้งานได้ครับนี่ต้องมีให้ครอบคลุมทั้งคีมแบบหุบแล้วก็คีมแบบถ่างแบบตรงแบบนี้ แล้วก็ แบบโค้ง นะตัวนี้ของแบรนด์มัสเคิลคาวขนาด7นิ้วด้วยกันนะดูด้ามจับของเขากันลื่นมาอย่างดีครับคุณผู้ชมเห็นไหมนี่ดูด้ามจับกันลื่นซะก่อนให้มาชุด4ตัวแบบนี้ราคาคุ้มๆกันเลย